สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนค่ะมาค่ะวันนี้วันว่างเรามาส่องเห็ดกันนะคะ นี่ค่ะนำมาถึงป่าแล้วนะคะเพื่อนๆนั่นทันทากบ่คะนี่ บ่ค่ะเมื่อกี้เจอดอกนึงแล้วแต่ว่า ไม่ทันทากค่ะ นี่ เห็ดผึ้งออกแล้วค่ะแต่ว่า เพิ่น แรงเนาะค่ะ นั่นค่ะ ทันทากบ่นี่ค่ะ โหออกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ขาก็ยังดีค่ะแต่ว่าโดนแทะ มันแรงนะคะเพื่อนๆค่ะก็เลยไม่ทันทากเนาะ นี่ เดี๋ยวค่อยไปแกะที่บ้านค่ะ โอ้ยถุงไม้ถุงมือไม่ได้ใส่อะค่ะ สีก็เหมือนใบไม้เป๊ะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้ามาที่มันเคยออกนะคะ ได้อยู่ค่ะนี่ ไปค่ะงั้นกันเราไปส่องกันนะคะเผื่อ มันต้องออกแล้วค่ะเพราะว่ามันถึงฤดูแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามันจะออกเยอะออกน้อยแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะสภาพป่าแรงแรงแห้ง สงสารเห็ดจังเลย ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดินมาดูเห็ดเหลืองเรานะคะออกอยู่นะคะนี่ ที่ว่าเราจงไว้ค่ะ นี่ค่ะงาม โอ้ย โอ้ย งามเลยค่ะ โอ้ว้าวว้าวยุงก็เยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัดนิ้วเอา โอ้ฝนไม่ตกแต่ว่าเห็ดก็แย่งออกนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหดอกเลยเลย เมื่อกี้นะเก็บมาหน่อยแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายค่ะ อันนั้นเอาไว้ นี่ค่ะ ได้อยู่นะคะ เห็ดผึ้งมา2 ดอกค่ะ ไปค่ะนู่นนู่นนู่นนะเห็นตรงนู้นเดี๋ยวนะเข้าไปเก็บก่อนนะคะเพื่อนค่ะมัน ส่องกล้องยากค่ะนี่ นู่นค่ะ ในนู่นเดี๋ยวนะเข้าไปเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปาดดอก หักเลย เอาไม่ถมไว้อุ้ยหัก โอ้หนอว่าจะถมไว้ หักเลย ไปค่ะ2 ตัวนู่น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  นี่ค่ะเพื่อนๆ เขาอยู่ข้างทางเลย เป็นเบี้ยเป็นเบี้ยนี่ค่ะ เดี๋ยวนาหาอะไรถมไว้ก่อน สงสารเขา แห้งตายไปแล้ว รถก็มาเหยียบเปล่า นั่นค่ะ นะคะ อุ้ย เปิดใบไม้มาเพื่อนๆ ดู ดูค่ะ อย่างงาม นี่ เปิดใบไม้มาอย่างงาม งามจั๊วะเลย ดูดูดู ได้นี่สักสองสามกลุ่มเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ เก็บ กำลังเป็นจีก็ยังมีค่ะ แต่นาจะถมไว้ ถ้าเขาไม่ออกก็เดี๋ยวก็ปีหน้าเขาก็ออกตรงนี้อีกนะคะ ป๊าด เห็นบ่นี่ค่ะ โอ้เนาะ ถือกล้องก็ไม่ได้ดูค่ะ <laughs> มัวเก็บเห็ด โอ้ย กระถาก ออกไป ออกไป <laughs> นี่ค่ะ ถมไว้ โอ้ เครือหัก ไม่รู้มาจากไหน นู่นค่ะ โอ้ เขาก็แอบออกอยู่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ถมไว้ เผื่อมางวดหน้าใครได้ก็มาเอาไป นี่ค่ะ โอ้ย หัก นี่ เพื่อน เปิดดอก โอ้โห มีกระทากเกาะด้วย งาม ขออนุญาตคีบก่อน เขี่ยไปก่อน โอ้ เขากำลังออกค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ เห็นแล้วค่ะ กำลังเป็นจีอยู่นี่ ถมไว้ค่ะ อันนั้น ต้องหุบออกไปค่ะ มาก็น่ามาดูนะคะ เนี่ยที่เก่าเนี่ยค่ะ ไปค่ะ ส่อง โอ้ นู่นนู่นนู่นค่ะ นู่นดอกนี่ดอกนี่ ค่ะ โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ตัวทากเกาะเลย นี่ ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งเด้อค่ะ ยุงเยอะ แล้วสีก็เหมือนใบไม้เป๊ะเลย นี่ค่ะ แห้งแห้ง สงสารเห็ดจัง โอ้โห เสียงรถจากถนนใหญ่ดังเข้ามาในนี่เลย ในป่าเลย โอ้ย ฝนตกนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าฝนตกน่าจะออกดีมากเลยนี่เห็ดนะคะ สงสารเห็ดเลย ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาจบด้วย นี่แล้วค่ะ เห็ดสามสี่ดอกนี่แล้วค่ะ ว่านาเดินมาตั้งไกลละ มันก็บ่มีนะคะ หมดละค่ะ สงสัย มันแล้งเนาะค่ะ ดูเพื่อนๆ ดูดินสิคะ แห้งเหี่ยวหมดแล้วอะ ไม่มีเหลือแล้วอะ นี่ค่ะ อุ้ย ทำหัก <laughs> ขุยไปมันมองไม่เห็นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยจ้ะ เพื่อการทำคลิปต่อไป อุ้ย เกือบเหยียบ <laughs> ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ ไปดูสิคะว่าจะมีเปล่า นี่ค่ะ ก็นี่ค่ะ ชีวิตมาดามบ้านนอกค่ะ มันไม่มีเยอะนะคะ เหมือนทางสวีเดนทางฝั่งโน้นนะคะ แต่ก็พอได้เก็บได้กินนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวนาไปดูฝั่งโน้นอีกสักหน่อยกันค่ะ นะคะ เห็นมันเคืองๆ อยู่นะ น่าจะมีนะคะ เอาละค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ คลิปนี้วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยเด้อจ้า นี่ค่ะ เห็ดของเรา ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ จะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ โชคดีมีความสุขจ้า คลิปนี้วันนี้ สวัสดีจ้า นี่ค่ะ นาเหยียบมัน <laughs> บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ พอได้ป่นอยู่เด้อจ้า สวัสดีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ เจอแดงผึ้งดอกนึงด้วยค่ะ โอ้โห แอบออกอยู่นี่ค่ะ นี่ โอ๊ย ทำหัวหัก โอ้ย นี่ค่ะ <laughs> ขวัญเอ้ยขวัญมา นึกว่าจะไม่ได้สักดอกแล้ว เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานค่ะ